สวัสดีครับ พบกับ Tamagotchi x Kamen Rider กันอีกครั้งนะครับ หลังจากพยายามอยู่ร่วมเดือนนะ ได้ตัวซ้ำมามากมายนะครับ สุดท้ายก็ได้ตัวละครนี้มาสักทีนะครับผม ตัวใหม่ Kamen Rider ที่บินได้ เขาก็คือ Skyrider นั่นเอง เรียกว่ากว่าจะได้มาก็ลากเลือดพอสมควรนะครับ แต่วิธีการเลี้ยงนี่ basic เลยนะ คือสูงสุดกับสู่สามัญเลยครับ ก็คือ ให้อาหารนะครับ ให้น้ำตามปกติเลยครับ แต่เปิดไฟนอนนะครับผมแล้วก็เลี้ยงไม่ได้ดีมากกลางๆ แล้วก็เล่นอันนี้ครับอย่างละสิบครั้ง ก็ได้ตัวนี้มานะครับ คิดว่าเดี๋ยวจะลองเล่น loop นี้ไปสักพักหนึ่งนะว่าสามารถที่จะทำได้ success หรือเปล่านะครับผมจะเล่น loop นี้คือเลี้ยงปานกลางเปิดไฟนอน เลี้ยงปานกลางปิดไฟนอน เลี้ยงดีเปิดไฟนอน เลี้ยงดีปิดไฟนอนไปเรื่อยๆนะครับ น่าจะ loop นี้หนึ่งเดือนเนี่ยแหละ จะดูว่าตัวละครที่เราขาดอยู่นะครับ ได้ครบหรือเปล่า เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใกล้จะครบแล้วอีกไม่กี่ตัวเท่านั้นเองนะครับสำหรับคลิปหน้าจะได้ตัวไหนติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันครับ